มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เป็นตัวแทนของจังหวัดเชียงใหม่ เข้าร่วม งานโปรโมทมหกรรมการจัดงานแคนตันแฟร์ ครั้งที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ในนามของจังหวัดเชียงใหม่ ผมขอแสดงความยินดีอย่างยิ่งต่อการจัดงานโปรโมทในครั้งนี้ และผมขอขอบคุณผู้ประกอบการและผู้เกี่ยวข้องทุกท่าน ที่มีความสนใจ สนับสนุน ให้ความร่วมมือด้านเศรษฐกิจการค้าระหว่างไทยจีน ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา มีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องของเศรษฐกิจโลก ประกอบการพัฒนาเชิงลึกของโครงการ One Belt One Road ของจีนในไทย ความร่วมมือด้านการค้าและการลงทุนระหว่างจีนและไทย จึงแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ซึ่งจังหวัดเชียงใหม่เป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจและวัฒนธรรมที่สำคัญของภาคเหนือ และมีความสำคัญพิเศษ กับประเทศจีน ดังนั้นการจัดงานโปรโมทแคนตันแฟร์ขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ในวันนี้ จึงมีความสำคัญ ซึ่งเป็นการช่วยกระชับความสัมพันธ์ รวมถึงเป็นการเปิดโอกาสให้เกิดความร่วมมือทางด้านการค้าและการลงทุนระหว่างกันมากขึ้น และนอกจากจะช่วยส่งเสริมการเติบโตทางเศรษฐกิจแล้ว ยังสามารถทำให้เกิดแรงผลักดันการพัฒนามาสู่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้ ในภายภาคหน้า ซึ่งผมเชื่อว่า งานแคนตันแฟร์ จะช่วยให้ผู้ประกอบการชาวเชียงใหม่และชาวจีน จะได้แลกเปลี่ยนความร่วมมือ และร่วมกันในการพัฒนาตลาดและเกิดโครงการใหม่ๆ เพราะจังหวัดเชียงใหม่มีทรัพยากรธรรมชาติและแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นเอกลักษณ์ ในขณะที่ประเทศจีน มีจุดแข็งด้านเทคโนโลยีและเงินทุน ซึ่งเป็นผลดีที่จะทำให้ผู้ประกอบการจากทั้งสองประเทศ สามารถสำรวจความร่วมมือด้านการท่องเที่ยว การเกษตร เทคโนโลยีและสาขาอื่นๆ เพื่อร่วมกันในการสร้างมูลค่าที่เพิ่มขึ้น ผมขอเชิญชวนผู้ประกอบการ นักธุรกิจ ได้ไปเข้าร่วมงานแคนตันแฟร์ในครั้งนี้ และหวังว่าทุกท่านจะได้รับประสบการณ์ที่ดีๆกลับมาครับ
วันนี้ทางสมาคมนักธุรกิจไทยจีนเชียงใหม่ก็เป็นเกียรติที่ได้เป็น ผู้ร่วมจัดประชาสัมพันธ์กวางเจาแฟร์ งานแฟร์ที่ที่ค่อนข้างจะใหญ่ในประเทศจีน แล้วก็จัดมา หกสิบหก ปี งานจะมีอยู่ในเดือนตุลา นะครับ เป็นครั้งที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ นะครับ ในงานก็มีแบ่งเป็นสามเฟสนะครับ แต่ละเฟสสินค้าก็จะหลากหลายไม่เหมือนกัน นะครับ ก็อยากจะเชิญชวน ผู้ประกอบการ หรือกำลังจะเป็นผู้ประกอบการนะครับ ไปไปร่วมงานไปดูได้ สินค้าค่อนข้างจะหลากหลาย แล้วก็มีคุณภาพไม่แพง ที่จะจัดขึ้นนะครับ อยู่ในกวางเจาประเทศจีนนะครับ ขั้นตอนการที่จะสมัครนะครับ ก็สามารถที่จะ สแกนไลน์ สามารถที่สมัครเข้าในออนไลน์และออฟไลน์ได้นะครับ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราสนใจที่จะไปไปดูในชมในงานนะครับ ขอลงทะเบียนได้ แล้วก็จะมีวิธีการขอวีซ่าหรืออะไรนะครับ เอกสารก็อยู่ในในเว็บไซต์ของกวางเจาแฟร์นะครับ ขอเชิญชวนนะครับ
这个这个你喜欢吃哦。
ครับเดี๋ยวขอมุมกว้างอีกครั้งหนึงนะ